มีท่านก็ไม่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ประมาณ100 คนนะครับ มาร่วมนะครับกันที่ผมด้วยนะครับน้องๆทหารครับ3 คนครับ
มันไม่ได้ทำแผล ทำแผลค่ะ
บอก สิ่งของ ทานน้ำใจเยอะแยะนะครับ มาไม่หวาดไม่ไหวเดี๋ยวจะมอบ ให้
มาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นสิ่งที่ดีที่เรา
โอเคเราเลียงลงไปเลย เลียงลงไป ไปเรื่อยๆนะเพราะว่าข้างบนเร็วไม่ได้ อันนี้ ของนี่จะ perfect มากเลย เพราะเราเห็น
นะครับได้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยรับบริจาคครับ
อานะหน่วย จิตอาสาใครเสร็จงานแล้วอยากท่านมาแจ้งบอกว่าได้รถ10 ล้อ
โยมคุณโยมยุทธชัยบกนะ อ๋อ10 ล้อเข้าหน้าพะลุนะ เนี่ยถ้ารถใหญ่ขนาดนี้จำได้ว่าตอน
วันที่30อีก
วันที่30พี่มาปะล่ะ
อ๋อที่อยู่นี่ต้องขนออกมาหมดเลยโอ้ยทำไมทางโน้นน่ะนี่ทางผู้ว่าเนี่ย ยกมาใกล้ๆ ได้กี่
ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับท่านผู้ประสบภัยขออนุโมท
นครปฐมนะครับ มุ่งสู่สงขลานะครับสตูลนะครับ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับผู้การจังหวัดนะครับแล้วก็ขบวนรถทั้งหมด 1,000 รถนะครับ 1,000 รถ กำลังมุ่งหน้าสู่ผู้ประสบภัยนะครับ สงขลา ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ นะครับ